สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมารู้จักกับเทคโนโลยีการขนส่ง นั่นก็คือยานยนต์ไร้คนขับนั่นเองค่ะ อันดับแรกเรามารู้จักกับยานยนต์ไร้คนขับกันก่อนนะคะ ว่าคืออะไร ยานยนต์ไร้คนขับ หรือ Autonomous Vehicle คือเทคโนโลยีล้ำสมัยที่กำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอุตสาหกรรมโลจิสติกส์และการจัดการขนส่ง การเคลื่อนย้ายสินค้า ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกไร้คนขับ โดรน หรือเรือไร้คนขับ ล้วนเป็นนวัตกรรมสำคัญที่จะนำพาไปสู่ระบบขนส่งที่มีความปลอดภัย ประสิทธิภาพ ความคุ้มค่า และความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนมากขึ้น ต่อมาเป็นการทำงานของยานยนต์ไร้คนขับนะคะ การทำงานของยานยนต์ไร้คนขับ AVS ติดตั้งเทคโนโลยีขั้นสูง อาทิ เซ็นเซอร์ กล้อง เรดาร์ และปัญญาประดิษฐ์ ช่วยให้รถสามารถรับรู้สภาพแวดล้อมรอบข้าง ตัดสินใจได้เองแบบเรียลไทม์ และนำทางในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังสามารถปรับเส้นทางเพื่อความคล่องตัว หลีกเลี่ยงการชน และสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่ต้องพักเบรก ส่งผลต่อการยกระดับประสิทธิภาพ และลดต้นทุนได้อย่างมาก และสุดท้ายมารู้จักกับข้อดีของยานยนต์ไร้คนขับกันค่ะ ข้อดีของยานยนต์ไร้คนขับ 1. มีความปลอดภัยมากขึ้น AVS ช่วยลดอุบัติเหตุและการสูญเสียชีวิตบนท้องถนน ด้วยการลดอุบัติเหตุที่เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของอุบัติเหตุบนท้องถนน 2. ลดต้นทุน ยานยนต์ไร้คนขับสามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน โดยไม่ต้องพัก ช่วยลดความจำเป็นในการมีคนขับหลายคน ซึ่งเป็นต้นทุนที่มีค่าใช้จ่ายสูงในต้นทุนโลจิสติกส์ 3. ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น AVS สามารถปรับเปลี่ยนเส้นทางเพื่อเลี่ยงการจราจรได้อย่างอัตโนมัติ ช่วยลดระยะเวลาการจัดส่งสินค้า ช่วยลดความจำเป็นในการใช้รถบรรทุกในการวิ่งบนถนนที่มีการจราจรติดขัดในเมือง 4. ส่งเสริมความยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยานยนต์ไร้คนขับสามารถปรับเส้นทางอย่างอัตโนมัติ สามารถช่วยลดระยะทางขนส่งที่ไม่จำเป็น ส่งผลให้ช่วยลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงและมลภาวะ ลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของทุกอุตสาหกรรม